คือ เงินเดือนก็ใกล้จะออกแล้ว ซื้อของดีหมี่โคราชไปตุนไว้ก็ได้เด้อจ้า แซ่บอีหลีแด หมี่โคราชของครัวพี่เปิ้ลนี่ แซ่บจนห้องไห้แด บ่เชื่อกะต้องซื้อไปลองเบิ่งเด้อ อืม เนี่ยพี่เปิ้ลสิไปส่งอีกมื้อนี้ประมาณ ร้อยห่อ กราบขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮาที่แบบ สนับสนุนกันตลอดเลยนะคะ อร่อยต้องบอกต่อเด้อจ้า หมี่โคราชครัวพี่เปิ้ลฝากด้วยนะคะจึ้ง สั่งได้ตาม ลิงก์ใน Shopee พี่เปิ้ลจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีลิงก์ Shopee สั่งไม่ได้ก็ inbox มาหาพี่เปิ้ลได้นะคะ พี่เปิ้ลพร้อมส่งค่ะ